บ่แคร์จักดี้เลยติเฮ้ย เอ้า โตคือเป็นแนวนี้หมอ
โต๊ะกระจางนั้น
โตก็แคร์แหน่กว่าเฮ้ย
แค่มัน
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดียามเช้าทุกคน เข้าเมือหาเขย เขยแหล่อีกนะฮะ เห็นเขยแหล่ลงคลิป
คืนนี่นะ
อืม พี่น้องเอ๋ย เกิดเหตุการณ์ชุลมุนวุ่นวายเมื่อคืน
แต่ก็เจอเมื่อคืนแบบเป็นนางอยู่ให้พูดเมื่อ
ฮะ
เอาป้านางอยู่เฮือนอีพูนมาใส่อีจอยวะอีเธอลูกมาอาบน้ำมาซะ
คืนนี้ สบายดีพี่น้อง มานั่งอ้าวพูดไปแล้วสันจักประสันเออ เอา
สวัสดีค่ะ
สบายดีพี่น้องอีจอยว่าไปนั่งเฮือนอีพูนว่าโอ้จมอุ้มๆอยู่ว่าซั่น
ผมอุ้มอยู่
พี่น้องหลังจากที่เมื่อคืนนี่ โอ้ ขาตั้งกล้องก็บ่มี น้อยมาจับกล้องให้ลุงหน่อย
ใช่ไหมร้อย
มาเร็ว มาไว้ลูกหลานคำแพง
เอาไว้เจ้าไปกินเค้กนะนี่เฮ้ย
เฮ้ย ระวังเห็นหูเขียนลูกกี่หน่อยเด้อ พี่น้องมื้อวานนี่หลังจากที่เว้ากันสิตามหาทายาทอันให้เจ้อันดำ เอ้า พอมีคนบ้ามาตามหาทายาทมาจับ นั่งลง ระวังมดแดงกัดเด้อ
แล้วคือบ่ตั้งคือไปนั่ง จังปวดขา
เออ จับบัดนี้เลยลูก จับดีๆนะคะ ลองเห็นกดลุงกี่หน่อยเด้อ คันเห็นแล้วว่าวโลด จับดีๆทีละ
แต่ถ้าญาติต้องทำบ่มาจักเลย
ผีบ้าพม่าทางใดบ่สู
จ้า มาตุ่มพุ่มพุ่มพิมพิมอยู่
ใครบ่มาจบหาเรื่อง
แต่แล้วมันมาจม เมื่อคืนนี้มีอัน คนเมามาพี่น้องเอ้ย มาแล้วก็มาหาข่มขู่แถวนี้ อยากตีบ่าวหมี สิว่าได้ได้ซะ
เออบ่มีผู้
บ่มีก็บ่ย้านนะมีจับไว้อยู่
เออบ่มีพูดจาไม่สุภาพบ่
อืม
พูดจาไม่สุภาพเลย มึงมีมารยาทบ้างไหม
อืม
ว่าซั่น หาก็ออกมาจากคุก
เว้าก็เว้าไทยอย่างดีอีก
เออ
ไทยบ่
หากออกมาจากคุกแล้วบัดนี้ มันมาหาเรื่องมาหาข่มขู่จ้ะ มาหาว่ามาหาลูกมาหาหลานว่าซั่น สันดานญาติกูบ่มีดอกเด้อแบบนั้นนะ
ไม่มีญาติที่สุด ก็แสดงว่าที่ญาติก็เพิ่น
ทางนั้นก็ว่าพี่น้อง มันว่ามันเป็นน้องอีพ่อซั่น พู้นพ่อกูตายพู้นอยู่ข้างนาพู้น อาจจะเป็นอันพี่น้องอีพ่อ แต่บ่แม่นพี่น้องกูเด้อแบบนี้นะ มาถามหากูจักรู้จักกูหรือบ่ สันดาน วุ่นวายเมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ยปิดบ้านปิดไฟกันสนั่นหวั่นไหว
มาจะบทสอบทางจังบาทนะ
อันพ่อแม่ถามกะการที่ว่าลงไปไว้ไหนลงไปไว้ไหนคนมาเฮือนลงไปไว้ไหนคนมาเฮือนจักผู้ใดมาว่าซั่น
นั่นแหละ
ได้ยินแต่ว่าคนมาเฮือนว่าซั่น
ไล่ไล่โทรหากองร้อนอะไรเฮา
มีแต่ให้กองร้อนมาจัดการอย่างเดียว
ครับผม
จะรอดไหมตากล้องกู หือ ห้องบ่เห็นไผเลยโอ๊ยอีเชี่ยวแน่ อุ้ย คือหากระถ่ายสิบเจ็ด ร้านมาเมื่อคืนนี่ร้านเอาเค้กมาเซอร์ไพรส์นะบ่าว เออเฮาน่ะว่า เฮาหากะอาบน้ำแล้วว่าสิแต่งตัวออกไป ว่าสิแต่งตัวออกไปถ่ายคลิปเขาว่ะ
ไปยืนเฮียงกันอยู่วะ บ่ามีก็ว่า
ก็ก็เลยงงอันเนี้ย
อัน ญาติทั้งอันผัวนางลอยว่าซะ
อืม
เขาก็ไม่ได้ว่านะ
มันมานำกันบ่บ่
เออ
แนมมาเอ้าคนคือหลายแท้แนมมาก็เลยเห็นอั่น เขาถ่ายคลิปกันอยู่ผัดเอ้าไผผนังอยู่ในเตียงว่ะ
พูดคิดว่า
อืม เลยเข้าไปใส่เสื้อผ้าแล้วก็นั่งอยู่ในพู้น ท่าบ่ดีก็เลยยังบ่ทันออกมานะ บัดหมอนี่ก็นางลอยว่าเราแล่นปบว่าซั้นเราปบขึ้นรถว่าซั้น
คนนี้ไหลขึ้น ค่อยๆแน่มาเห็น
มาเซอร์ไพรส์หัวหน้าใครล่ะว่าว่ะ บัก บักที่มันนั่งอยู่ในเตียงน่ะมันบ่ตีหัวหน้าวะ
เห็นมันนั่งคุยกับเจดำนะเว้าจ่าบ่เข้าหูอยู่แต่เพิ่นเว้าอยู่ว่าเว้า
มันอยากตีฮอดเจ๊ดำเฮ้ยเบิ่งดูพี่น้องความควงมันน่ะ
หาลูกหลาน นั่นแหละเขาว่าเอ้ามันคือไปหาเรื่องเจดำ
ไปว่าว่าครับ
มันอยากเข้าไปตีเจ๊ดำอยู่ในครัวพู้น เมื่อคืนนี้นั่น
กำลังตำหมักแตงอยู่
อืม
ทางเมื่อยก็เต็มมืออยู่
จากกระเบื้อกระเตรียมอยู่แล้วเฮ้ย
ว้ายเจ๊ดำมาบ่
อีลอยว่า
เตรียมฟาดหน้ามันโลดเฮ้ย
ตอนมันเข้าไปหาเจ้าเอาขอมันคือเว้าจ่ากับเจดำนั่นน่ะนะ
อ่า
มันนั่นเว้าบ่เข้าหูนะเว้ากวนเจดำอีลอยว่าเมื่อกี้นี่เฮามานะ มาถามเฮาแล้วเฮาว่าบ่ฮู้จักบ่ฮู้จักเพราะว่าอยากตีเฮาว่าซั่น
อืม
เออ
อยากตีฮอดอะนางลอยอยากตีฮอดเขาอยู่ในรถ
เออ เอ้า
เมื่อคืนนี้ก็ไปเว้าอยู่ในเรือนนั่นป้าเหมือนน่ะก็มีแต่อยากฆ่าคน
มันแล้วเอาบ่
อืม
อืม เข้าคุกซาวกว่าปีสามเทื่อละ สงสัยสิมีเทื่อที่สี่เบิ่งทรง
จะเป็นบาทไหนเป็นบาทอย่างไหนเนาะ
เขาเลยย่างเอาเขามีดสิมาตัดเค้ก
เขาก็ถามว่าข้างมันตาย
แบ่งให้เขาเมื่อ
อืม
ข้าถูกโอ้ย
เห็นมันนั่งเว้าอยู่ในครัวก็เลยแบบอยากให้มันออกนะบอกว่า ก็บ่ได้ว่าเว้าให้หรอกบอกว่า อันนั่นนี่เขาบ่ฮู้จักก็ไปถามหม้องใหม่พุ่นออกไป
เทื่อหน้าละด่ามันโลดเฮ้ยบ่ต้องไปเว้าดีนำมัน
ย่างมาใส่ย่างเด้งๆแบบ อิหยังแล้วเพิ่นด่าเพิ่นเว้านี่
แบบนี้ก็มีมาหาอ้างว่าเป็นพี่เป็นน้อง เอ้า ยามกูทุกข์กูยากคือบ่เห็นมีพี่มีน้อง อีกอย่างกูก็บ่ได้รู้จักเด้อแบบนี้น่ะ
ก็เลยฟ้าวปิดไฟฟ้าวเข้า
จักหน้าตาเป็นแนวใด ผัดมากลางนะ
นั่นเฮ้ย
คันแม่นคือไทยนะมึงถูกปืนเขาแล้ว
อืม
ไปนั่งเฮ้ยพูดกับเฮ้ยเติเออ
บุกรุก เคหสถานในยามวิกาล มึงเจอไปอีกแล้ว ได้ไปนอนคุกตั้งแต่เมื่อคืนนี้ คันเป็นคือไทยนะ อีหลีเขาบ่ปล่อยเจ้าดอก
มันคือรามไปนั่งว่าไป
ข่อยนอนพังอยู่ได้ยามันกัดอยู่
พูดกับเฮ้ยเติบได้เออ จานนี่แหละเออ
อ๋อ
นั่งมันเขาขายเตียงแต่เฮ้ยเติบไอ้พูดว่า
เจ้าลงมามิดพม่าเห่าฝรั่งเออ
พูดได้ถึงจัก จะบันได้จะเอา
ว่าที่มาเห่ามันมาอีก
โพดโพพี่น้อง หาก็ออกมาจากคุกนะจั่งว่ามาวุ่นวาย ทั้งทั้งที่พวกเราก็บ่ได้รู้จักมัน มันผัดมาอ้างว่าเป็นญาติอีพ่อ อ๋อ ญาติอีพ่อก็ญาติอีพ่อแหล้ว อีพ่อตายไปแล้ว มันสิมาสอหยังกับกู
บ่สิมีผู้บอกเลยเฮ้ย
เออ
เออคอยแล้วมันมีผู้บอกเนาะขอ
<coughs> กูก็อยากตีปากผู้ที่มันบอกนั่น
มีผู้บอกว่า โพไปหาบักฮิปพุ่น
อืม
เขามีจังซั่นจังซี่สิว่าบ่จักแลเฮ้ย
นั่นแหละเออ
เออ กูอยากตีปากผู้มันบอกน่ะคือกันอยู่เดี๋ยวนี้นะ
โอ้จังว่ามานะถ้าเกิดมันบ่จักดอก
จัก
คันซั้นมันสิรู้หยังเนาะ แม่นมันสิเคยมา
แต่มันบ่ฮู้จัก
เออ มาซื่อซื่อดีดี บ่ อือ ก็ไคอยู่ มาถามนั่นถามนี่ ถามหาผู้นั้นผู้นี้ ถามหาพ่อเราบ่
แม่
เออ เป็นแนวใด อยู่จั่งใด จั่งซั้นจั่งซี้ มาพะเล็งผัดมาถามชื่อกูทั้งทั้งที่กูบ่รู้จักกับมึง ผัดเมาเหล้าแอะแอะมา ออกมาผัดอยากตีหมอนี่ <coughs> กูฟังเสียงอยู่นะ กูจนสั่นอยู่ในในน่ะ
เลยไล่หลานกลับไปขึ้นรถขึ้นรถ
สั่นบ่แม่นหยังใด สั่นเตรียมสิแล่นออกมาใส่
ตัดเค้กแล้วเขาก็แล่นขึ้นรถ
ซีมอนพรชัยบ่
เข้าใจ
คู่แฝดคือสิสั่นเบิดนะเนาะ เตรียมขึ้นรถน่ะ
เขาคือเป็นตาย้านนะครับ
มาเบิ่งขีดสำพองมันขีดสลอย
จะแม่นสาดแบบนี้ก็มี
ไปนั่งให้พูดกับมาเห่าศาสนา <laughs> เห่าโจรว่าอ่ะกูแหกกัน
ก็แม่เขาบ่ปิดไฟมันก็คือสิบ่ไปง่าย
จ้ามันน้อยแหกกันเมื่อยว่ะมึงเห่าอีหยัง
เออมันก็คือสินั่งเว้าอยู่เฮ้ย
โอ๊ย บ่ไปง่ายก็กองหลอนมา มันก็ต้องไปอยู่ดี
อืม
เขาข่อยบ่ฮู้ว่า
นะ
เรื่องหยัง
โทษเขาของร้อนมาเขาเลยปิดไฟเขาประตูล็อกล็อก
แล้วมาให้อยู่ได้
ก็แม่นบ่มีบ่ปิดไฟนะ
พ่อใหญ่พามผัวยายเงิงมาเพราะว่า อือ
เจ้าน้อยเขาก็ขึ้นมา
พี่น้องตัวเองก็ย้าน ว้าย กูบ่นับญาติเด้อแบบนั้นน่ะเด้อ อุ๊ย <coughs> มาหาเรื่องหาราว มาหาเว้าข่มขู่
เป็นวินเป็นวินเป็นวิน
กูละย้านมันตีสาครก็พอแรงเฮ้ยเมื่อคืนนี้นะ
ก็ก็ซ้อมนะ
เอ๊ะก็ซ้อมอยู่ได้อเฮ้ย
มันย่างลูกมาใส่เนาะพอเขาเว้าปุ๊บมันย่างลูกมาเลย
เออ
อืม
ไอ้ที่มาเว้าจาแบบนี้บ่อยอย่างนั้นซั่นว่า
บ่เอียมคือคือใส่เยอะนะ
มึงสิมาเว้าจาแบบนี้บ่มึงบ่จักมารยาทว่าซั้น
มึงหาลูกหา
บ่มีมารยาทโอ๊ย
มันอยู่ใส่หาใครคน
โตมึงเองน่ะมีมารยาทติ อั่น อันบุกรุกมาหาเขาน่ะ
หมาเห่าซะสัญญาณแล้วอย่าลงมาซะสัญญาณ
กูน่ะพวมหึน
ชายชายป้า
เมื่อคืนนี่นะ แต่แม่กูออกมาน่ะบ่ได้ไล่ๆนะฮะกูน่ะ กูด่าอย่างเดียว
เนี่ยพาพาพาชิวฉันเออจะลุมันมากับขาคอจะให้
อ้าว
โจยคู่แห่งกลายว่ะ
อืม
พายพายไปสั่น
ไปนั่งนะฮะเขาบ่ได้เปิดไฟ เขาปิดร้านเลย
เออแต่นี่นี่ปวดไพ่หน้าบ้านเลยมันหงทีบเนาะแต่เป็นหนังโตให้อีพูนะว่า
นางเพิ่นบ่ไปไส
เฮ้อเล่นฮะ
แล้วมันไป ตอนใด
ว่าเด็กเติบเลย
รักแม่บอกเท่นโทรหามันมันน่ะ
อืมแล้วมันโทรหามันฉีดยานะ
เฮาว่าเข้าเมือบ้าน
ตอนบ่ตอนเข้ามาน่ะเขาก็ว่าเห็นมันนั่งเนาะ
เออ เออตอนเธอยังอาบน้ำอยู่เลยแม่บอกเท่นโทรมาลงมาสักยาน่ะ
เข้าเมือบ้านหั้นไปนั่งเรือนป้าเหมือนได
เออ
เอ็งน่ะเข้าใจว่าเขาไล่มันหนีไปทางอื่นเดี๋ยวนี้น่ะ
เออ
อืม
เดี๋ยวจั่งถามเบิ่ง
บ่เขามันเห็นไฟเปิดอยู่เฮือนไฟก็สิเข้าไปนั่ง
อืม
อืม
<coughs> ออกมาจากคุกทำเป็นนักเลง
แล้วเบิ่งเฒ่าก็เฒ่าดอกบ่ได้หนุ่มๆแม่นหกสิบ
อืม
จนเฒ่าเลยแหละพี่น้องฮ้วยพากันย้านปิดเรือน
แถวก็เบื่อแค่บาทเดียวมันก็เลิกเลขเลยนะ
ปิดไฟเลยเจ้าเอ๋ย
โอ้ยติ
เรือนเราก็อยู่ห่างหมู่นะเนาะว่าแล้วก็เนาะ
ตีข้าวเจ็บแต่ลง
เรือนเราน่ะอยู่ห่างหมู่แล้วบัดนี้ มันก็บ่เคยดอกว่าสิมาเจอเหตุการณ์แบบนี้นะ
เนี่ยไพ่ไพ่ไปสั่น
ของข้อยก็บ่รู้จักจักแม่นผู้ใดมาแต่ไส
อืมข้อยก็ยังบ่จักเขา
อัน
อียาสาครคิดว่า อั่น ย้านของ อั่น อั่น บ่าวอ้อย
เออเพิ่นว่า
เอ้า มันมานำกันบ่ว่าซั้น
คิดคิดว่าญาติอันเขาอันติดรถมานำกันว่าซั่น
อืม ก็ยืนถ่ายคลิปเฉย
ออกมาผัดอัน
บ่คันแม่นข้อยบ่ว่าพู้น
ผัดเห็นยืนอยู่นำเขาว่าซั่น
ไปหาเจ๊ดำกะมันมันโวยวายโวยวายอยู่หั่นแล้ว
อืม
เราบ่เว้านำกะเขาถ่ายคลิปเขาแล้วพูดพูดไปถามเจ๊ดำพู้นมันเลยย่างเข้าไปเลย
โอ้ยบ่เคยพ่อบ่เคยพ่อเนาะเรื่องนี้
บ่เคยพ้อเนาะ สาวจ่อยว่าเรื่อง
ก็มากับไฮเจอเป็นเรื่องๆแบบนี้นะ
อย่าได้มาพบ อย่าได้มาเจอกันอีก ไปคนละทางโลด
แม่น
อีสายแดกเว้าอยู่ว่า เออ เขา เอา เขาแหกคุกออกมาน่ะ ระวังเด้อว่าซั้น
อืมมือมาเขาก็บอกมือนะเขาก็บอกว่า
อืม สุดท้ายมันมาหาอีหลี
อืม
ถ้ามาเจอ
ฮ้วย เองก็ว่า โอ๊ย แหกคุกกะเนาะ ปานว่ามันสิวุ่นวายก็เลยว่านะ
อืม
มันก็สิอยู่ไผอยู่มัน มันแฮ่งก็สิลี้แหล้ว มันแฮ่งย้านถูก ถูกคุกอีกหวา มันพัดแฮ่งก็มาหาบาดนี้ มาหาผัดบ่ได้รู้จักกัน อืม บ้าบอคอแตก มันไปเงียบนะนะเนาะเฮ้ยมื้อมื้อคืนนี่เนาะ
อืม
ไผๆก็เมื่อยดำนาขึ้นมืดมืด
เออ
ฮ้วย มันบ่อยากปากอยากเว้าติเจ้า พอมาเจอแบบนี้แฮ่งก็บวกเข้าไปอีก
ใจเด็กกัน
เสร็จกูว่ามันตีเจ๊ดำคักคัก กูพังเบิ่ง
หน่อยตีที่สากเบือในมือน้องอีใหญ่
เฮ้ยกูย้านมันลู่เข้ามาในเรือนก็พอแรงเฮ้ยเอ้ย แต่แท้มันก็เข้ามาแล้วพี่น้องในครัวฮอดครัวแล้ว
เป็นบ้า
ค่อยๆบอกเขาไปเว้าไปบอกมันออกมามันก็สินั่งอยู่หั่นแหละเนาะ
เออมันก็สินางเว้าอยู่นั่นแหละ
เฮาสิเข้ากินข้าวมันก็สิเข้าไปนั่งอยู่ใน
อืม
ควงแน่บ่ควง
พอข่อยเว้ามันย่างลูกมาใส่ข่อย มันสิเว้าแบบนี้บ่อีหยังหัวว่าบ่ฮู้
อันผู้อันบอกมันมาน่ะก็บ่ธรรมดา
อืม
ปานนั้นสิพากันไปเที่ยวเฮ้ย พวกที่อยู่สิอยู่ได้อยู่
อืม
อืม มันจะเผื่อว่า
ให้ยายมั่งหั้นแหล้วออกมานอนนำ
อืม
ระยะมันได้
ซุบ่ต้องย้านดอก อ่า ทำอิฐน่ะโทรหากองหลอนโลด คันเหตุการณ์แบบนี้นะ
เห็นคนแปลกหน้ามาถามนั่นถามนี่
เราย้าน เราย้านมันมีอาวุธ
แล้วอีเอื้อยขึ้นไปไปห้องอามือหนึ่งจ้าโอเคจ้า มันสิบเอาเขามือมาดี แต่กูอยู่คนเดียวก็ได้ยินกูหลอกหลอกเฮือน
ล็อกไว้โลด
เอ้ยคันมาก็อยู่หลังมินใส่
มือจุ่มมาใส่
ก็บ่เคยพ้อดอกพี่น้องกับเหตุการณ์แบบนี้นะ มันก็เนาะ โพดโพอีหลีใด
อืม
หลายเรื่องหลายราว เราบ่ได้คาดคิดเลยเดะอันนี้นะ
อีกอย่างเฮาผัดอยู่นอกหมู่เฮาก็เปื่อเมีย
เพราะฉะนั้นแล้วเราอยู่การใช้ชีวิตของพวกเราน่ะอยู่ต่อไปเราต้องมีสติ เพราะฉะนั้นแล้วโซลาร์เซลล์เราต้องไปเปิดไว้ทางหน้านะบัดนี้เนาะ
อืม
อืมหน้าบ้านนะ
มันมืด เอาส่องออกไปทางหนทางเป็นหยังเฮ้ย
อืม
เนาะ
อืม
เจ๊ดำ
อืม
สองโตแล้วตัวหนึ่งสองมาในตัวหนึ่งสอง
ไปซื้อมาเพิ่มอีกก่อ มันอหลีอะหลอ เอาไปเอามาโจรก็สิมาเป็นญาติกูบาดนี้
สรุปญาติมึงเป็นโจร
โอ๊ย
ไม่ใช่ญาติเรา
บ่ได้แม่นญาติเด้อ กูบ่ได้นับถือเป็นญาติแบบนั้นนะ
ญาติตา
โจรตัดเลย
ตาเสียแล้วก็ถือว่าญาติ
ญาติญาติอีพ่อ อีพ่อตายไปแล้วก็คือ ตัดขาดจบ
ขาดเลย
อืม
ญาติคุณปู่คุณย่า
ญาติไม่ใหญ่อ้วนแล้วยัง เป็นญาติเป็นอะไร
มีแต่ไล่มันหนีโลด
จะโทรมา
มันบ่หนีก็เอา อั่น
จะโทรเราไปเอาพลัง
เอาเจ้าเอานายมา
อืม
มีอยากจะมา
อืม
บ่ได้มีญาติแบบนี้คือกันนั่นแหละ
เสียงเพลงเพลงมา
ญาติควงควงแบบนี้นะ
นับไปร้อยหือ
ยังลูกหลานอีแม่อีกนี่ จักมันสิโผล่มาตอนใด
อืม
<laughs> ยังลูกหลานอีแม่อีก จักสิโผล่มาตอนใด
ปี้นะพรพบปักหมอน
บ้านโคกสานนั่นเด้เฮ้ย
นะลุกขึ้นอย่าล้ม
มาลูกมาพี่มานั่งทางนี้พี่ว่ามันจะนั่งน้ำบก
ไปนั่งว่าไปนะ
ลูกหลานอีแม่ก็ อันนี้น่ะ หลานรักหลานแพงเลาดอกอีแม่น่ะ บ่ว่าดอกอันนี้น่ะ เป็นผู้หญิง
น้อย
หายตัวไปเลย หายสาบสูญ ไปเอาผัวอยู่ไทยบ่เฮ้ย
ไทย
ไอ้จอมหั้นน่ะ
ยอมโอ๊ยแม่มันตายไปเห็น
นั่นแหละก็จั่งว่าน่ะ จักตายบ่ตายเฮ้ย <coughs> หายสาบสูญไปเลย
อืมโอ้ยลูกมันก็บ่แม่นได้ลูกได้เมียละบ่
ได้แต่เหิงแล้ว
อืมจัง
พี่น้องเอ้ยก็มาเล่าสู่ฟัง อ่า ส่ำนี้แหละ เดี๋ยวสิถามเขยแหล่ใหม่ ว่าเป็นแนวใด คือเมฆไหลอยู่ทางนั้นวะ บ่แม่นฝนสิตกยามกลางวันบ่เฮ้ย
ตกมาแน่
ตกมาแหน่จ้า พอสิได้แล้วไวไว สิพาอีจ่อย Go to
เยอะ
นครหลวง
เรียน
ไม่แน่นะ เผื่อเราไปหลวงพระบางเลย สาครแต่ว่ารถไฟน่ะ ปี้รถไฟน่ะได้ จองไว้สองสามมื้อพู้นใด โพดโพ
เขามีแอปจองอยู่บ่
บ่ ไปจองอยู่พู้นเลย โอเคพี่น้องขอบคุณหลายหลายเบิดทุกคนที่ติดตามเหตุการณ์เมื่อคืนก็ฮ้วย เราน่ะเครียดแรงจนแบบนอนจนบ่อยากหลับ เครียดแหล้วเนาะ อยู่แบบว่า จากใจของเราน่ะที่สะ สงบสงบอยู่นะ แบบว่ากำลังเพลินอยู่กับการแบบว่า วางแผนสิไปเที่ยวกันหั้นน่ะ อืม กำลังเพลินวางแผนสิไปเที่ยวกัน พอมาเจอเหตุการณ์แบบนี้จนเครียดนอนก็บ่อยากหลับ ส่วนมันน่ะเหรอ กรนก๊อกก๊อก อืม
ว้ายไม่ควรเนาะ
สิออกมาทักทายหลานก็เราบ่ได้ออกมาเมื่อคืนนี้หลานก็สตาร์ตรถบึ้นออกจากเรือน <laughs> หลานก็บ่อยู่สิว่าแนวใดซั้นน่ะแล้วเบิ่งเขาสิตีน้าบ่าวอยู่ก็หนีเมือ
เขาคือจักเขาหลาย บ่ตอนแรกเขาก็บ่จักคือกันเขาจักมาหาไผหั้นนะแบบว่า คือว่าคือสิมาหาไปนี่นะ เนี่ยมันเป็นญาติ
มึงน่ะฟ้าวให้แต่เขาเมือ คนน้อยมันแฮ่งก็บ่ย้านเด้อสิบอก
ว้าย
มันเว้ากวนตีนนี่หั่นเฮ้ย
คนอะไรคือดอก
เทื่อหน้าน่ะเราอยู่กันหลายหลายโลด กวนตีนก็ช่าง เราอยู่ตั้งหลายคนเราก็เอาตีนให้มันกิน
มันมันไล่มามาลงมาลง
เนาะเฮ้ยเจ๊ดำ บ่ต้องนี่ บ่ต้องนี่บาดนี้นะ พากันอยู่กันหลายคนโลด
ต้องให้เอื้อย ต้องให้เอื้อยเขาก่อนเนาะ
อันตัวไอ้ลอยถามมันก่อนมันสิเมืองมันน่ะเจ้าเป็นผู้ใดแม่อันเจ้าเป็นผู้ใดพ่อเฒ่า
อ้าว ยังไปเอิ้น
คนเด็กนะโมงนี่แหละมันว่า
โอ้ย
เออเว้าเสียงใช่
กลัวสลอยยังไปตามมันอยู่
ยังไปพ่อเฒ่ากับมันอีกอยู่ มึงเป็นไผบักเฒ่ายังบ่ว่า โอเคพี่น้องจ๋า ว่าสิไปตามหาพ่อให้เจ๊ดำ เพิ่นเสือกพ่อมาหา <laughs> สันดานมันนี่
พ่อกับพ่อหักพ่อแห้งแท้ๆ
อืม
หักโพดหักโพ
อืม
โพดโพ
กะเทยหนีไปอยู่ไสน้อ เมื่อคืนนี้คือบ่โวยวายวะ
เธอมันเมื่อยแห้งวะ
เทื่อหน้าแล้วออกมาว้ายโลดจะเป็นไผ
เรื่องนั้นแล้ว
ไป ว่าแนวนี้
มันเข้าไปนั่ง
ก็นั่งนี่ก็เต้งแล้วก็เตยก็ได้
อืม